เป็นช่วงที่พี่สมบัติรอคอยที่เนี่ยคุณก้อยค่อยแยกอีกโซนหนึ่งเห็นบอกจะเอาแกะออกกับบาตัวนึงด้วย
อือฮึนั่นไงอยู่ด้านหลัง
อันนี้ไม่ได้แกะ อันนี้เก้ง <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นอาหารกลางวันที่เขาโอ้โหเขาจัดแบบเต็มที่พี่ต้องบอกว่ามีทั้งแซนด์วิชนะฮะแล้วก็มี meatball อันนี้บาร์บีคิวเนาะ
ใช่เลย
แล้วก็มีแซลมอนด้วยเดี๋ยวภาคบ่ายเราจะไปดูอีกโซนหนึ่งรอเลยฮะ
เดี๋ยวจริงรอเสิร์ชพูดให้จบ
ให้หุบปากก่อน
อันนี้ chicken
Chicken ไก่เหรอ
อืม อืม
ดีไหม
เรียกเพื่อ
เราจะลองชิมขนมปังกระเทียมนะนี่ มันคือ
บีเวน
กรอบมาก อร่อยจากอิ่มแล้วไปไหนต่อพี่
Storage ก็คือห้องเก็บของเนื้อครับที่จะส่งออกมาที่เมืองไทยหรือทั่วโลก
อากาศคงคูลมาก
อ๋อ
ทำไม
<laughs> กิน
<laughs>
บอกว่าก็คือเป็น
อากาศต้องเย็น
ที่ ต้องเย็นมากๆครับผม
ดูซิว่าจะเย็นแค่ไหน แล้วพี่บัตรจะทนได้ไหมถ้าทนได้ให้นอนค้างที่นี่เลย ถ้าคุณผู้ชมนะครับได้ยินเสียงของการบีบนะฮะเอาที่คุณผู้ชมเข้าใจตามนั้นเลย
โอเค โอเค
ใช่ ครับ โอเคตามนั้นเลยตามนั้นเลยนะให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังว่าเขาพูดอะไรผมไม่อยากอธิบายซ้ำเป็นการลองภูมิคุณผู้ชมว่าเข้าใจหรือเปล่า
หรือ <laughs> หรือ
วันนี้เรามาที่โรงงาน Alliance นะฮะซึ่งก็ผลิตในนามของเพียวเซาใช่ป่ะส่งไปที่แพนฟู้ดอันนี้เราอยู่ที่ store อันนี้เขาส่งทางอะไรรถไฟหรือว่าทางไหนอะ
เรือค่ะ
เรือ
ค่ะ
แล้วทางแพนฟู้ดก็จะรอทางเรือเลย
จะมีชิปปิ้งเข้าไปเคลียร์ที่ท่าเรือแหลมฉบังค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนี่คุณจะบอกต้องจับตามองนะครับจับตัวปุ๊บเนี่ยเป็นเงินเป็นทองว่าเขาเป็น top sales ของแพนฟู้ดยอดขายสูงมากไม่มีสาระเลยอ่ะ นี่ทางเข้านะน้ำแข็งจับเป็นเยือกๆเลยอ่ะ ด้านในต้องเย็นแน่ๆเลยอ่ะ ไหวนะ โอ้โหคุณผู้ชม เข้ามาแล้วนั้นอยากจะบอกว่า
โอ้ยหนาวมาก -18
พอ -18 ชิลๆชิลๆเป็นอากาศที่พอเหมาะพอเจาะกับการเก็บ
แทบจะวิ่งหนีเลย ขาแช่แข็ง
อ่ะ ใช่ใช่ใช่โอ้ย คุณผู้ชม ก่อนจะแข็งตายมันจะทางออกแล้วไม่ไหวจริงๆไม่ใช่-18นะ-20โอ้ตายแล้วตาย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  เป็นไงล่ะเย็นจับใจไหมล่ะ
โอ้โฮสบายมากครับ <chuckles>
แหม่สบายมากพอเข้าไปปุ๊บ <laughs> อย่าให้แถวคุณผู้ชมนะก็ถือว่าเป็นการถนอมอาหารหรือว่าเก็บ
เก็บสินค้าก่อนที่ส่งไปถึงเราที่เมืองไทย
ใช่ เพื่อความมั่นใจว่าจะต้องเป็นสินค้าที่สะอาดแล้วก็ได้มาตรฐานคุณภาพด้วย
คือรักษาคุณภาพจากต้นทางจนถึงปลายทาง
เยี่ยมเลยนะครับแล้วก็วันนี้เราจะจบเทปนี้นะฮะด้วยการฝากพี่บัตรไว้ในห้องเก็บของนะครับด้วยอุณหภูมิ
ประมาณนั้น
20 องศาลบติดลบนะครับ
ลบลบลบ
เดี๋ยวเราจะพาพี่บัตรเข้าสู่ห้องเก็บตู้เย็น <laughs> ก่อนที่เราจะกลับเราเจอนี่เลย Butcher Shop อูเก๋เนาะใครที่แวะมาเยี่ยมโรงงานเนี่ยสามารถที่จะแวะซื้อเนื้อวัวกลับบ้านได้เลยเดี๋ยวเราไปส่องดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่กันอุ้ยแต่ก่อนอื่นเราเจอเนื้อน่องสาว เนื้อน่องสาวพาเสน่ห์เธอราคาเท่าไหร่อ่ะ
โอ้อ่อนเลยถามอย่างนี้
ราคาเท่าไหร่เธอ
แพงอยู่นะกล้าซื้อเปล่า
จริง เท่าไหร่กี่ดอนกี่ดอนกี่ดอน
มาถึงนี่แล้วก็ต้องอัพราคาหน่อยอะนะ
โอ้ยเข้าไปดูราคาเนื้อวัวดีกว่าปะคุณผู้ชมนอกเหนือจากเนื้อวัวที่เขาบอกเป็น Butcher Shop แล้วยังมีสินค้าประเภทอื่นด้วย มีเนื้อกุ้นด้วยเนื้อกุ้น อันนี้พริกปะครับพริก
นี่ค่ะ
red chili
หอย สแกล
หอยสาวนี่หอยสาวค่ะนี่หอยนี่สาวหอยสาว
นี่ก็สาว
อะ สาวโสมาก ดูสาวโสมากคุณผู้ชม
ซื้อไหม
sausage ใหญ่มากอ่ะเป็น dog roll dog roll อ่ะ คืออะไรอ๋ออาหารหมาเหรอ อ๋อ sausage คุณตุ้ยครับเอาไว้กินอย่าใช้ผิดประเภทนะครับผม คุณตุ้ยเนี่ยชอบซื้อไปใช้ผิดประเภทของฝรั่งแล้วของไทยอ่ะ
ฮอทดอกฝรั่งอ่ะ
ของไทยใหญ่ไหม
จะสังเกตว่าจะใหญ่มากและยาวด้วย ใหญ่และยาว
<laughs> ฮะ
คุยเรื่องอะไรกัน
คล้ายๆของไทยอีสาน
ใช่คุณตุ้ยชอบแบบไหนเอาแนวเข้มๆอันนี้ตุ้ยอันนี้ของหมาพี่
นี่ตุ้ยชอบอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ อ้าวไม่อยากตุ้ยเหรอ
<laughs> dog roll ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่สดจากโรงงานนะครับใครที่แวะเวียนมาแถวๆที่เมืองนี้นะฮะปูกิริสามารถที่แวะมาที่ Alliance ได้นะครับด้านหน้าโรงงานถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางโรงงานสามารถจะแวะซื้อของสดได้นะฮะมีสินค้าราคาพิเศษด้วย special ราคาดีอ่ะไม่แพงมากไม่แพงมาก